ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเรื่องของบำเหน็จบำนาญชราภาพนะครับบำเหน็จบำนาญชราภาพเนี่ยในกรณีที่ผู้ประกันตนได้ออกจากกองทุนประกันสังคมแล้วเนี่ยจะต้องทำเรื่องขอรับคืนเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการขอคืนเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาอย่างไรนะครับแล้วก็มีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับ สำหรับในเรื่องของการขอคืนเงินออมชราภาพเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะต้องยื่นเรื่องให้เสร็จสิ้นภายใน1ปีหลังจากที่เราลาออกจากกองทุนประกันสังคมนะครับโดยห้ามเกินแม้แต่วันเดียวเพราะจะถูกตัดสิทธิ์รับเงินบำเหน็จบำนาญทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้ตัวว่าใกล้ที่จะถึงเวลาแล้วนะครับในการรับเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพตรงนี้ท่านจะต้องเตรียมเอกสารต่างๆไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับและอย่าให้เกินกำหนดเวลาภายใน1ปี มิฉะนั้นก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ